มื้อนี้มาเก็บผักอีเลิศจ้า ผักอีเลิศอยู่ในสวนหลังบ้านนี่ล่ะจ้า ไปกินกับป่น นี่ผักอีเลิศจ้า เก็บเอาผักอีเลิศนะจ้า เก็บเอาไปกินกับป่น นี่ยายหนูมักผักอีเลิศ เด็ดเอาแต่ยอดมันนะจ้ะ เอากาไปเก็บหม้องใดอีกน้อ หาหม้องไปเก็บอีกก่อนพี่น้อง โอ้ เออใต้ใต้ต้นไม้แดง ยายหนูเกือบล้ม เกือบล้มจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ สูงมากเลย